สวัสดีครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอาสาพาเจอผีนะครับผมรายการที่จะพาทุกท่านนะครับไปพบกับเรื่องราวลี้ลับที่หาข้อพิสูจน์ไม่ได้ครับผมครับวันนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่เจีย
อะไร ค่ายลูกเสือครับ
ค่ายลูกเสือเนาะในจังหวัด
จังหวัดนครปฐมครับ
อ่า คือต้องบอกว่าที่นี่เนี่ยเป็นค่ายลูกเสือที่มีประวัติยาวนานเนาะคือเป็นเมืองเก่า
ใช่
อ่าเป็นเมืองเก่า ซึ่งจริงๆอะผมเคยมากับพี่เจียครั้งหนึ่งแล้วแต่ตอนนั้นเรามากันแค่สองคนเนาะเรายังไม่มาเต็มทีมแต่พี่เจียบอกว่าสัมผัสว่าวิญญาณที่นี่ค่อนค่อนค่อนข้าง
อืม
รุนแรงอยู่ในระดับหนึ่งฮะอ่ะฮะก็เดี๋ยววันนี้พี่เจียนะกับผมนะฮะแล้วก็ทีมงานจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจกันว่าที่เนี่ยจะมีดวงวิญญาณมากมายขนาดไหนไปเลยครับ
ใช่
ตอนนี้พี่เจียสัมผัสถึงอะไรได้ไหมครับตอนนี้
สัมผัสละ ยังตอนนี้ยังไม่
ยังนะครับ
ยังไม่มี
อันนี้พี่เจียสัมผัสถึงอะไรไหมครับพี่
ที่วันนี้มาถามว่ามาทำอะไรกันเป็นคุณยายคุณยายที่
อ่ะ อ่าฮะ
ที่อ่าเป็นผู้หญิงสูงอายุหน่อยอะ
ครับครับ
ที่ใส่เสื้อแขนกุด
อ่าฮะ
สีก็จะเป็นสีสีน้ำตาลนุ่งผ้าถุง
ครับครับ ครับ
แล้วก็มวยผมอย่างนี้
อืม
ก็แต่งตัวดีหน่อยแต่เป็นทรงโบราณนะอืม
อืม ก็คือตอนนี้ตอนนี้เขายืนอยู่ตรงไหนครับ
ก็ถาม ก็ยืนอยู่ ฝั่งนี้ฝั่งฝั่งฝั่งซ้ายของศาลเนี่ยครับ
อ๋อก็คือข้างๆต้นไม้เลยใช่ไหม
ใช่
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวถือให้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวขอขอขอสื่อแป๊บหนึ่งนะ
ได้ครับ ได้ฮะ
มันอาจจะต้องใช้เวลาหน่อยเพราะว่า ถ้าเกิด ถ้าเราสื่อสดอย่างเงี้ยมันจะต้องใช้เวลานิดนึงมันไม่ใช่แบบว่าปุ๊บปั๊บแล้วตอบได้ทันที
อ่าฮะ ได้ครับ
เขาบอกอาถรรพ์อะไรไม่มีหรอกที่เนี่ย
อืม
อยู่กันมาตั้งแต่เก่าแต่ก่อนแล้ว
อ๋อ
อืม
ครับ
เหมือนเขาบอกว่าที่เนี่ยจะมีแต่ดวงวิญญาณของผู้ชาย
อืม
ดวงวิญญาณของผู้ชายเพราะฉะนั้นเราจะเห็นดวงวิญญาณผู้ชายอ่ะสิงสถิตตามต้นไม้ต่างๆ
อืม
หรือเรียกอย่างหนึ่งว่าพรายไม้
อ๋อ
เขาบอกว่าเป็นเมืองศักดิ์สิทธิ์
อ่า อืม
เขาจะเหมือนกับว่าวิญดวงวิญญาณผู้หญิงเขาจะไม่ให้เข้ามา
อ๋อครับ
อันนี้ก็ก็ก็แปลกนะแต่ว่าแต่ว่าตัวท่านเข้าได้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยงงอยู่ว่าทำไมท่านเป็นผู้หญิงเข้าได้เพราะว่า
อืม อ่า อ่า
คือลำดับชั้นไง
อ๋อครับ
ถ้าเป็นทั่วทั่วไปเนี่ยดวงวิญญาณดวงจิตที่เป็นวิญญาณผีผู้หญิงหรือว่า
อืม
สัมภเวสีผู้หญิงเขาจะไม่ให้เข้าเพราะที่นี่เป็นเป็นแดนศักดิ์สิทธิ์
อืม อย่างนี้เดี๋ยวผมขอเพิ่มเติมนะฮะ คือพายไม้เนี่ยก็คือจะคล้ายๆกับนางไม้นั่นแหละ แต่ว่าพายไม้เนี่ยจะเป็นผู้ชายเนาะ ถูกต้องนะครับพี่เจีย
ใช่ครับ
อ่าฮะ
คือก็คือเขาจะไม่ใช่สัมภเวสี
อ๋อ ก็คือพลังเขาจะเหนือ เหนือขึ้นมาอีก
ใช่เหนือกว่าแล้วก็คือเขาไม่ได้ดุร้ายเหมือนกับพวกพรายน้ำหรืออะไรพวกนั้น
อ่าฮะ
อืมพวกนี้
ได้ครับ โอเคฮะ งั้นเดี๋ยวไปจุดต่อไปเลยก็ได้ครับพี่เจีย
อืม
ไปครับ ทีมงานไปครับ
เราถามเขาเขาก็ตอบมาเป็นอันนั้นไงแต่ถ้าถามอีกก็น่าจะได้ข้อมูลอีก
มีจุดไหนไหมครับพี่เจีย
เหมือนกับว่า
อุ้ย อันนี้อะไรครับพี่เจีย
ไหน
นี่ฮะ
เหมือนแท่นฐานกิจกรรมอะไรเขาหรือเปล่า
แผ่น อืม
ก็ลองเดินดูใกล้ๆกันนะ
อ่าได้ฮะ
อันนี้ กล้องไม่ต้องลงมานะ
บอก เดี๋ยว เดี๋ยวช่างภาพอยู่ตรงนั้นก่อนนะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตเข้าไปกับพี่เจียก่อนนะฮะ
ทำไมวันนี้แป๊บนะ
ครับ
ไม่เห็น ด้านซ้าย
ด้านซ้าย
แต่เราไม่น่าจะเข้าได้นะ
อ๋อครับ
ด้านซ้าย เป็นเงาเงาวิญญาณผู้ชาย
อือฮะ
น่าจะเป็นพายไม้ล่ะ
พายไม้อยู่หนึ่งตนนะครับพี่
ใช่ พวกเนี้ยพายไม้พวกเนี้ยเขาจะไม่ใส่เสื้อนะนุ่งโจงกระเบนอ่ะแต่งเหมือนชุดโบราณคนโบราณอ่ะ
อืมอ๋อ
ผมก็จะเป็นแบบซองทรงแสกกลางอ่ะ
อืม
แต่คือจะเป็นเงาดำทั้งตัวเลยนะ
โอ้
ก็แปลกนะว่าอยู่ตรงเนี้ยเขาก็ได้รับบุญนะแต่ไม่รู้ว่าบุญจากไหนให้แต่ว่าที่เนี่ย
อืม อืม
มีการให้บุญเป็นประจำ
อ่ะอันนี้ผมถามพอดีผมนึกได้ขึ้นมาตะกี้คือก่อนหน้านี้ที่พี่เจียมากับผมรอบหนึ่งนะฮะก็คือพี่เจีย
อืม อืม
สัมผัสได้ว่าที่เนี่ยมีถึงของพญานาคเนาะ อันนี้มีพญานาคอยู่จริงไหมฮะ
อืม เดี๋ยวนะ ผมก็ไม่เคยเห็นรูปร่างอย่างนี้มาก่อน ตอนแรกก็ไม่แน่ใจไงแต่ว่าบางทีมันขึ้นภาพมาตอนแรกก็นึกว่าเป็นแบบว่าเป็นเหมือนกับพ่อแก่เป็น เป็น
อืม
หัวก็คือเหมือนกับฤาษีแต่กลายเป็นว่าฤาษีอ่ะมันเป็นคือเขาเป็นฤาษีแค่ท่อนบนอ่ะท่อนล่างเป็นงูก็เลยงง
อืม อืม
งงมีมีด้วยไหมต้องลองไป search ดูนะ
ได้ได้ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราจะขึ้นภาพให้คุณผู้ชมดูนะฮะ
เออ เออว่า ว่าว่าเป็นยังว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกัน
ได้ได้ฮะไปไปครับเดี๋ยวไปจุดต่อไปกันเลยครับ
ไป
ไปครับ โอ้โหรูปปั้นลูกเสือ ตั้งตระหง่านเลยครับ
อ่าโอเค
ทำไมผมรู้สึกว่ารูปปั้นลูกเสือ น่ากลัวจังเลยตรงนี้
คือทรงเดียวกันหมดเลยพวกนี้ก็คือไม่ใส่เสื้อนุ่งโจงกระเบนผมแสกกลาง
อืมก็คือพายไม้เหมือนกัน
ตัวดำ ใช่
อืม
อยู่ข้างหลังรูปปั้น
อยู่ข้างหลังเลย
ใช่เอาก็อยู่ด้านด้านซ้ายเนี่ยเอาเนี่ย
นี่เลย
อ่ะอยู่อยู่หลังขาขาขาที่ยื่นไปด้านหลัง
อ๋อ
แต่เขาจะเอาแขนเท้าไว้เงี้ย
อืม
เท้าแล้วก็มองมาทางเรา
ในขณะที่ทีมงานบางส่วนกำลังพักกองอยู่นั้น จู่ๆ คุณยงก็เกิดสังเกตได้ถึงความผิดปกติบางอย่างในบริเวณต้นไม้ด้านหน้า
ครั้งแรกอ่ะคือตรงเนี้ย มีหัวคนดำๆวุบไป
อ่า
แล้ว มันไม่มีไฟใช่ไหมมันมีแค่ไฟที่พี่
อืม
อ่าอ่า
อันถือ คือมันมันไม่ไกลเท่านี้
อืม
อืม
แต่รู้สึกว่ามีขยับตลอดเวลาเกือบตลอดเวลา
ก็มีมีตรงนี้มี
อ่า
อ่า
อ่าโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวผมเข้าไปก่อนก็ได้ฮะ
อ่าลองลองดู
ไปไป
กล้องกล้องอยู่ตรงนี้ก็ เดี๋ยวพอตอนเมื่อกี้เนี่ยก็คือจะมีตรงนี้ใช่ไหม
โอ้ตรงนี้เป็นคูน้ำนะพี่เจ
ใช่
อ่ะไปฮะเดี๋ยวเรา
เราไปก็ ลองพิสูจน์โดยการใช้เครื่องมือ
เห็นไหมครับเห็นไหม เห็นไหม เออเออมามามา มามา อือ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 มาครับมามา มา อยู่ยังมีอยู่ หายแล้วครับ Motion Capture นะครับ ที่เราเคยทดลองกันครั้งแรกนะครับ สามารถ จับแกนที่เป็นคนได้ เราลองกับสิ่งมีชีวิตอื่น ก็คือน้องหมานะครับในวันนั้น แต่ว่า Motion Capture ไม่สามารถจับได้ แต่รูปปั้นรูปเสือ Motion Capture จับได้เป็นช่วงๆครับ ขออนุญาตโทษครับขออนุญาตนะครับผมมาถ่ายรายการนะครับผม ไม่ได้มีเจตนาลบหลู่หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นนะครับ เป็นการทำเพื่อความ บันเทิง ในรายการเท่านั้นนะครับ ขอบพระคุณครับ
เออ กล้องจับได้บ้างนะครับ ยังไงขอไฟนิดนึงฮะ คุณผู้ชม อ่ะดับไปแล้วฮะเมื่อกี้อ่ะฮะจับจับได้ นิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะ เอาเครื่องวัดเข้าไปด้วย เครื่องวัดยังไม่มีสรุปนะครับวันนี้มีวิญญาณทั้งหมดกี่ดวงครับพี่เจีย
ก็ที่สัมผัสได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีเจ้าที่ที่เป็นผู้หญิงหนึ่งดวง
อืมครับ
แล้วที่เหลือก็จะเป็นพรายไม้ผู้ชายหมดเลย
อืมครับ
ก็ตามจุดต่างๆที่บอกก็มี สามที่หลักๆที่ที่ให้เป็นแลนด์มาร์คที่สามารถที่จะสัมผัสได้
อืม อืมฮะ
ก็จุดละดวง
อ่าฮะก็วันนี้ก็ของคุณยงก็เอาเครื่องมือไปลองแล้วเนาะก็ก็คือติดติดใช่ไหมครับ
ครับผม ติดครับก็จะมี เอ่อ ตรงที่ผมบอกว่าเห็นนั่นนะฮะ ตอนที่นั่งนั่งอยู่ แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือตรง เอ่อแถวแถวต้นไม้ที่ล้มนะครับ ก็ขึ้นมาประมาณสองแต่ว่าขึ้นมาเป็นช่วงๆนะครับ
อืม
อีกจุดหนึ่งที่จับได้ก็คือตรงรูปปั้นลูกเสือครับผม แต่ว่าตอนเอ่อ ตรงรูปปั้นลูกเสือเนี่ยหาค่อนข้างยากนิดนึง
อืม
ก็จะขึ้นมาแค่สองเหมือนกัน
คุณยงจะฝากอะไรคุณผู้ชมไหมครับ
ก็สุดท้ายนี้นะครับ อยากจะฝากนะครับสำหรับผู้คนที่ชอบพวกเรานะครับผม รบกวนฝากกดไลค์กด subscribe ติดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาด อี พี ต่อไปของพวกเรา
ครับผม
แล้วพบกันใหม่ กับ อี พี หน้าในรายการ
อาสา
อาสาพาเจอผีครับ
พาเจอผี
สำหรับวันนี้
สำหรับวันนี้
สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีครับ
ครับ